มาแล้วทุกคนนะครับมาแจกซองอั่งเปากันอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ truemoney wallet ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับอั่งเปานะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็เพิ่มจากเดิมที่ 20 คนเป็น 50 คนนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับก็ให้กดรับซองอั่งเปาก่อนแล้วก็ค่อยดูคลิปแล้วก็แชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ทุกคนน่าจะมาแจกซองอั่งเปาอยู่ด้วยกัน 50 คน แล้วก็จะมาสอนหาเงินออนไลน์ ถอนเงินเข้าบัญชีของ truemoney wallet นะครับผมนะก่อนที่เราจะไปแจกซองอั่งเปาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาหาเงินกันก่อนนะครับโอเคทุกคนนะก็เริ่มแรกเลยนะครับแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอจาก YouTube นะครับมีชื่อว่าแอป ccvideo นะครับเป็นแอปนี้เลยทุกคนเนาะที่เราจะหาเงินในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมซึ่งแอปนี้ทุกคนนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับผมนะผ่านลิงก์นี้เลยนะครับที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็นับสำหรับใครที่กดดาวน์โหลดมาแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับกดเข้ามาในแอปนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องล็อกอินนะไม่ต้องล็อกอินนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยนะครับด้วยการรับชมวิดีโอจาก YouTube นะครับแต่ว่าให้ทุกคนนะไปที่เงินสดก่อนแล้วก็มารับเงินฟรีนะครับที่คำว่าป้อนรหัสเชิญนะถ้าหากว่าเมนูของเพื่อนๆนั้นเป็นภาษาอังกฤษมาที่คำว่า setting หรือตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่คำว่า language นะครับหรือภาษาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกภาษาไทยนะครับจะมีภาษาอังกฤษอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามนะครับเลือกเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วก็ผู้ชมก็ออกมาแล้วก็มาที่คำว่าเงินสดนะครับจากนั้นก็มาที่คำว่าป้อนรหัสเชิญตรงนี้เพื่อที่ว่าจะมารับเหรียญฟรี 1,500 เหรียญกันนะครับแล้วก็ใส่โค้ดรหัสของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้าไม่มีของเพื่อนๆอยาก support อยากสนับสนุนช่อง ANC Studio ก็ใส่โค้ดนี้ได้เลยนะครับ S8T5GN นะครับ S8T5GN นะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขกดยืนยันไปได้เลยแล้วก็คุณก็รับไป 1,500 คะแนนด้วยกันนั่นเองนะครับต่อมาทุกคนนะครับเดี๋ยวผมน่าจะทำการ ถอนเงินกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนนะผมมี100 บาทนะที่จะถอนนะ200 บาทนั้นยังทำภารกิจไม่สำเร็จทุกคนนะก็จะถอนที่100 บาทก่อนนะกดคำว่าถอนแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับ กดตกลงไปเลยนะครับผมถอนไป เวลา 22:25 น.โอ้ทุกคนนะเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะประมาณ3 วินาทีนะครับเงินเข้ามาทันทีนะครับจำนวนอยู่ที่ 100 บาทนะครับ ผมนะก็ได้รับเงินจริงนะเงินเข้ามาเร็วมากๆเลยนะครับ ผมนะยังพูดไม่ทันจบเลย เงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจหาเงินออนไลน์จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรานะครับมาหาเงินนะครับ เริ่มเลยนะครับจากการดูวิดีโอจาก YouTube นะผมชอบเปิดวิดีโอที่มีความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไป เพราะว่า จะทำภารกิจนะครับ เป็นภารกิจของการรับชมวิดีโอนะครับ ความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไปตรงนี้นะครับ เรารับชมความยาว 3 ชั่วโมงขึ้นไปจะได้อะไรบ้าง 1 จะได้คะแนน 400 เหรียญก็ต่อเมื่อรับชมผ่านไป 2 นาทีนะครับ เมื่อรับชมผ่านไป 10 นาทีจะได้ไป 1,000 เหรียญ แล้วก็รับชมผ่านไป 20 นาทีจะได้ไป 2,000 เหรียญนะครับ รับชมผ่านไป 30 นาทีรับไป 3,000 เหรียญนะครับ แล้วก็รับชมนะผ่านไป 60 นาทีรับไป 5,000 เหรียญนะครับ แล้วก็รับชมผ่านไป 180 นาทีรับไป 8,000 เหรียญนะครับ แล้วก็นะครับผมในส่วนของที่เรารับชมวิดีโอนะครับ เราจะได้อีกตั้งหากตรงนี้ทุกคนนะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม จะมีตัวจับเวลาอยู่ทุกคนนะ ตัวจับเวลาที่นับถ้าหากว่ามันหมุนไปจนครบ1รอบนะครับ มันก็จะทำการส่ง point หรือส่งคะแนนให้กับคุณนะครับ รอดูนะครับ นี่ทุกคนนะครับก็ได้มาอีก 49 คะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ สรุปว่าการรับชมวิดีโอนั้นสามารถที่จะหารายได้ได้ 2 ช่องทางคือ รายได้ตรงนี้นะครับที่มีจำกัดเพียงแค่ 180 นาที ส่วนรายได้ตรงนี้นะครับ สามารถดูได้ตลอดเลยนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการหาคะแนนจากการที่เรานั้นทำภารกิจนะครับ มีภารกิจของการ เชิญเพื่อนนะครับ ภารกิจของการป้อนรหัสเชิญ แล้วก็ภารกิจของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับลืมบอกเลยนะครับ ตอนที่ผมถอนเงินนั้น มันจะมีให้เราทำภารกิจนะครับ ซึ่ง 100 บาทนั้นผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ถ้า 200 บาทนั้นผมยังไม่สามารถถอนได้เพราะว่าต้องทำภารกิจอีก 28 ชิ้น แสดงว่าทุกๆ ครั้งที่คุณจะถอนเงินจากแอปนี้ คุณต้องทำภารกิจนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ภารกิจของการเติมเงินนะ แต่ภารกิจของการดาวน์โหลดแอป หรือภารกิจของการแนะนำเพื่อนแค่นั้นเองทุกคนเนาะ แล้วก็มีโบนัสอีกทุกคนนะที่ผมจะมาแนะนำก็คือ ถ้าคุณสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้ คุณจะได้ครั้งละ 300 บาทนะครับ ก็คือภารกิจอันนี้เลยทุกคนเนาะ ภารกิจนี้ก็คือว่าเขาให้เราเชิญเพื่อนนะประมาณ 17-18 คนนะครับ เราจะได้โอกาสมา 17-18 ครั้งนะครับพอเรากดคลิกเพื่อเร่งนะ 17-18 ครั้งก็จะครบพอดี 300 บาทตรงนี้เนาะ พอครบ 300 บาทภายในระยะเวลา 72 ชั่วโมงนะครับ คุณจะได้ไปเลย 300 บาทเนาะ ซึ่ง 300 บาทนั้นก็จะถูกโอนไปยังบัญชีหลักของคุณ แล้วก็ถอนเงินนะครับ ไม่ใช่ว่าถอนครั้งเดียว 300 บาทนะ แต่จะไปรวมที่บัญชีหลักของคุณก่อน บัญชีหลักอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ บัญชีหลักก็คือตรงนี้ทุกคนนะ นี่คือบัญชีหลักนะครับที่ผมมีอยู่ 7,414 บาท ดูสิครับ ผมนั้นไม่ใช่ว่าผมสามารถถอนได้เลยนะครับ 7,400 กว่าเนาะ มันสามารถถอนได้ครั้งละ 100 200 บาททุกคนนะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของรายได้ที่ผมเคยถอนไปนะครับ อยู่ด้วยกัน 7,705 บาทนะครับ นี่คือผมเคยถอนไปแล้วนะครับ 7,705 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็ ใช้เวลานะครับก็ค่อนข้างที่จะหลายวันทุกคนนะ เอาว่าผมถอนครั้งละ 100 บาทนะวันนี้วันที่ 21 เนาะ เมื่อวานก่อนก็วันที่ 18 วันที่ 16 นะครับ ที่ผมถอนไปเห็นไหมทุกคนนะ ถอนแค่ครั้งละ 100 บาทเองทุกคนนะครับตรงนี้เนาะ ส่วนการเชิญใครที่ต้องการเชิญนะครับ คุณสามารถกดที่จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็ เลือกช่องทางถอนเงินเลือกช่องทางแชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของคุณด้วย ให้คนที่คุณเชิญนั้นทำการใส่รหัสเชิญของคุณด้วยนะครับ คุณจะได้คนละ 2 บาท และถ้าใน A ที่คุณเชิญมานั้นเขาไปแนะนำใน B คุณจะได้อีก 10%นะครับ ใน B ไปเชิญใน C คุณจะได้อีก 10%ด้วยกันตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะครับ และนี่คือการหาเงินในคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถที่ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของการแจกซองอั่งเปาให้กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างซองอั่งเปาก่อนนะครับ ผมจะทำการแจกอยู่ที่ 50 คนนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ทำการสร้างซองอั่งเปาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เหลือเรามารับซองอั่งเปาได้ที่ช่อง ANC Studio มาที่ YouTube นะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ทำการนะครับค้นหาชื่อช่อง ANC Studio นะครับ เมื่อคุณค้นหาแล้วนับเจอช่อง ANC Studio ให้คุณทำการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปยังหน้าของช่องนะครับ แล้วก็กดติดตามให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดแลกอีก 2 ลิงก์นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์แรกคือเพจ ANC Studio ลิงก์ที่ 2 คือข้อความแชทของเพจนะลิงก์ที่ 3 คือเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา ให้คุณทำการกดที่เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา แล้วก็จะมาเด้งที่หน้าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปา ให้คุณกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมได้เลยนะครับ สำหรับซองอั่งเปานะครับ ผมหน้าที่โค้ดของวันนี้ก็คือ CAT 65665 CAT อ่านว่า cat เนาะซึ่ง C นี้เป็นตัวพิมพ์เล็ก A ตัวพิมพ์เล็ก T ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลขก็คือ 65665 เอาใหม่นะครับ CAT 65665 กด search ไปนะครับ จากนั้นก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปานะครับ คุณก็ทำการกรอกโค้ดอั่งเปาไอ้ไม่ใช่ดิกรอกเบอร์ truemoney wallet ของคุณตรงนี้ช่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคุณกรอกเบอร์ truemoney wallet แล้วให้คุณรีบกดคำว่ารับซองเลยไม่งั้นคุณอาจจะไม่ทันเพื่อนๆได้เลยนะ กดเข้าไปเลยเนาะแล้วก็รับซองอั่งเปาได้เลยนะครับ เงินจะถูกโอนเข้าบัญชีของ truemoney wallet ของคุณทันทีนะครับ ถ้าใครมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับคอมเมนต์จังหวัดที่คุณอยู่นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ในส่วนของระบบปฏิบัติการที่คุณใช้ก็คือมือถือ Android หรือ iOS นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าคุณต้องการหาเงินยังไงกันบ้างนะครับ ผมนะหรือสนใจในการหาเงินแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพรุ่งนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ